สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง ความเข้าใจผิดของนักเทรดมือใหม่จำนวนมากนะครับ ทำไมคุณถึงบอกว่าระบบเทรดนี้มันไม่ work คุณเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่านะครับ ผมได้เรียนมาจากทวีตของคุณยูมินะฮะสำหรับปิ๊บสามห้าแปดนะครับ คนนี้ก็ได้รับการยกย่องนะ คำแนะนำจากคุณปู่ปีเตอร์แบรนด์ซึ่งเป็น market wizard บอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณอยากจะจริงจังทางสายการเทรดนะ ให้ตามคนนี้ฮะติดตามและอ่านทวีตของคนคนนี้ฮะคุณยูมิ น่าจะเป็นผู้หญิงนะ หรืออวตารหลอกหรือเปล่าไม่รู้นะ คุณปีเตอร์แบรนด์ก็คุณลุงบอกว่าคุณปู่ว่านะ อาจจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ได้นะ ประมาณนี้นะ ก็เป็นเพื่อนกันแหละตอนนี้นะ คุณยูมิ ตั้งคำถามได้น่าสนใจมากว่าถ้าคุณเคยพูดว่า ระบบนี้มันไม่ work เนี่ย แสดงว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุหลักสองประการนะ หนึ่งคือคุณใช้ตัวอย่างข้อมูลเนี่ยหรือ sample size ในการตัดสินใจน้อยเกินไป เช่นทดสอบระบบ เพียงไม่กี่ครั้งแล้วก็สรุปว่ามันไม่ work นะฮะ อันนี้ชัดเจนเลยผม ล่าสุดเองฮะ มีคนหนึ่งเขาเข้ามา inbox มา มาสอบถามที่เพจเซียวบุ๊กบอกว่า เขาใช้ CANSLIM แล้วขาดทุนตลอดเลยเนี่ย มันไม่ work หรอก นะเขาก็เคยได้ยินผมพูดว่ามันไม่ work เหมือนกันประมาณนี้นะ แล้วก็ประมาณว่าอยากจะหาแนวทางอื่น ที่มันดีกว่านี้อย่างนี้นะผมก็ ยังคงยืนยันว่า CANSLIM มัน work อยู่มันดีอยู่เพียงแต่ว่า มันไม่ work ตลอดเวลานะฮะมัน work บางครั้ง ซึ่ง พิสูจน์ชัดจากผลงานของนักเทรดที่ใช้ CANSLIM ในการเทรดและได้กำไร ปั้นพอร์ตโตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกปีมีฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะสลับกัน สลับสลับแค่ หน้าตานะสลับแค่ชื่อนะเพียงแต่ว่าระบบก็ยังคง work อยู่ ทุกปีเพียงแต่ว่า ตลอดทั้งปีมันไม่ work ทุกวันเนี่ยพูดง่ายๆนะคือ จะมีช่วงเวลาที่ตลาดเป็นขาขึ้นสุดคึกนั่นแหละครับ CANSLIM จะ work ถ้าตลาดมันเป็น sideway แต่เป็นขาลงนั้น CANSLIM ก็ลำบาก นี่เป็นเรื่องจริงนะเนี่ยคุณต้อง เปิดใจเรื่องนี้กันนะว่าระบบเทรดนั้น มันไม่ work ตลอดเวลา เมื่อมันไม่ work ตลอดเวลาแหละคุณจำเป็นต้องมีครับ risk management ไง คุณต้องมีวินัยไงในการหยุดเทรดหรือว่าเทรดให้น้อยแล้วก็ คุณต้องมี edge ความได้เปรียบเพื่อทำให้ทำให้คุณนั้น บุกได้กำไรก้อนโตครับ risk management คือการตั้งรับ edge คือการบุกครับต้องมีทั้งคู่ให้มัน สอดคล้องกันนะฮะนี่ฮะ ดังนั้นถ้าคุณบอกว่าระบบนี้ไม่ work หรอกนะหมายความว่าอะไรครับชัดเจนนะว่า คุณใช้ตัวอย่างข้อมูลน้อยเกินไป คุณยูมิบอกว่าร้อยครั้งเนี่ยถือว่าเป็นแบบสุ่มเลยนะ พันครั้งฮะ คุณใช้ครบพันครั้งหรือยัง ตัวอย่างข้อมูลเนี่ย จำนวนที่คุณใช้ตอนแรกนะมันมีขนาดเล็กเกินไปก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคือว่า ทำให้ผลลัพธ์ดูไม่น่าเชื่อถือแล้วก็ไม่ครอบคลุมในสถานการณ์ที่หลากหลายครับเช่นบางคนอ่ะ ปีนึงอ่ะใช้ สองสาม ครั้งเนี่ย ยังมันไม่ชัดไม่ชัดว่าคุณจะการันตีว่าระบบนี้มัน คุณจะมาแบบฟันธงว่าระบบนี้มันไม่ work ไม่ใช่นะครับตัวอย่างน้อยเนี่ย มีผลมากนะ sample size น้อยนะอย่างที่บอกไว้คือร้อยครั้งยังถือว่าน้อยไปนะ มากกว่าร้อยครับเป็นพันได้ยิ่งดี ยิ่งมากเท่าไหร่ครับความน่าเชื่อถือยิ่งมีตามเท่านั้นนะครับ ดังนั้นครับหลักการครับ หลักการสำคัญนะ ที่คุณต้อง ทำความเข้าใจครับคือ คุณต้องทำตามกฎให้ได้พอครับนะฮะ กฎแล้วครับการตัดขาดทุนครับ คุณต้องตัดขาดทุน ให้ตามระบบนะฮะ แล้วก็นะครับยอมรับ การรอดาวซะว่า มันไม่ได้ทำให้ระบบนั้น มันล้มเหลวนะครับ การขาดทุนการรอดาวไม่ได้บอกว่าระบบนั้นมันไม่ work นะครับ แต่ มันเป็นหลักฐานว่าระบบนั้นกำลังทำงานอยู่ เพราะว่าการขาดทุน เป็นหนึ่งในผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ของระบบครับ ไม่ใช่สัญญาณว่าระบบนั้นมันล้มเหลวนะครับเนี่ยชัดเจนนะใครก็ตามที่ใช้ CANSLIM แล้ว มันขาดทุนต่อเนื่องไม่ใช่ว่าระบบมันไม่ work นะครับคนอื่นใช้มัน work อยู่ ดังนั้น key สำคัญคือว่าเขาใช้ยังไง เขาใช้ตอนไหน เขาเลือกหุ้นยังไง คุณศึกษาดีหรือยัง คุณอ่านหนังสือ How to Make Money in Stock กี่รอบกัน คุณอ่านหนังสือ Think and Trade Like Champion กี่รอบกัน บางคนอ่านสิบอ่านมันสิบรอบแล้วคุณได้อะไรบ้าง ถามต่อสิ หลายคนนั้นปริมาณครับพลิกผ่านผ่านพลิกผ่านแล้วก็ อ่านแบบ เรียกว่า ข้าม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 บทไปขอให้ครบขอให้ขอให้ได้ทุกหน้าไม่ใช่นะฮะ บางคนหนึ่งขั้นไปอ่านสรุปจากชาวบ้านแล้วก็เอามาใช้แบบงูปลาปลาก็ไม่ใช่อย่างกันนะดังนั้นเนี่ย อะไรก็ตามครับ โดยเฉพาะการเทรดนะเกมการเทรดนั้นมันไม่ใช่เรื่องของ ปริมาณครับแต่คุณภาพนะ ต้องการคุณภาพครับต้องการความเข้าใจลึกซึ้งทำไม เซียนหุ้นอย่างพี่มาร์ค มิเนวินี่แล้วก็หลายๆคนบอกว่าการเทรดนั้นต้องการแค่การรู้ลึกรู้จริงเรื่องเดียว รู้ลึกรู้จริงเรื่องเดียวครับ พี่มาร์กยังบอกหนังสือแกนะ อย่าอ่านแค่สิบรอบ แต่ต้องเป็นคูณสิบครับสามสิบ สี่สิบรอบอ่าน ซ้ำทำความเข้าใจ เอาไปปฏิบัติใช้แล้วก็รีวิวแล้วก็ปรับปรุงตัวเองครับหาซ้ำฮะนี่ฮะ นี่คือเรื่องจริงของการเทรดครับ ดังนั้นถ้าคุณบอกว่า CANSLIM หรือระบบอื่นก็ตามนะ ก็มีหลายผมมั่นใจว่าคนทำคอนเทนต์ในแบบที่เขาจริงจังกับการเทรดตามระบบนะ จะบอกตรงกันเลยว่า ขอให้เชื่อระบบ ขอให้เชื่อระบบ ถึงเวลาหนึ่งมัน work เอง ถ้ามันไม่ work stop loss แล้วก็รอต่อไป รอสัญญาณต่อไปนี่ฮะแค่นี้ฮะ ดังนั้นคนที่ทำให้ระบบมันไม่ work ไม่ใช่ตลาดนะครับ ย้ำนะครับว่า คนที่ทำให้ระบบไม่ work ไม่ใช่ตลาด ไม่ใช่การตัดขาดทุน ไม่ใช่ดรอดาวครับ แต่เป็นตัวคุณเองครับ ที่ หยุดทำตามกฎหรือทิ้งระบบ ไปเมื่อเจอผลลัพธ์ที่คุณไม่พอใจ ทำยังไงครับ ถ้า บางคนยังมีคำถามเลยก็ดรอดาวหนักต้องตัดขาดทุนเป็นประจำตลอดเวลาเนี่ยทำไงดี position size ครับ เนี่ย ก็ลงไปที่อะไรครับ risk management ถ้าตอนไหนที่ตลาดมันแย่มันห่วยหรือว่า คือคุณต้องคิดเผื่อเนาะเออเนี่ย ทุกการเทรดของคุณจะมี worst case เสมอ คิดเผื่อ worst case ว่าถ้า worst case เกิดขึ้นมา ทำไงจึงจะรอดอยู่ได้ยาวๆนานๆ ก็จะลงไปที่อะไร position sizing ถ้าการเทรดมันแย่ลด position size ลง ไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ย แล้วถ้าฉันลดไซส์ลงแล้วถ้ามันวิ่งขึ้นแรงล่ะฉันก็เสียประโยชน์สิ ผมแนะนำว่า คุณ สามารถซื้อเพิ่มได้นะ เมื่อราคามันพิสูจน์ว่ามันแข็งแรง ค่อยๆซื้อเพิ่มไปครับ นักเทรดมืออาชีพที่เขาทำกำไรปั้นพอร์ตโตร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีใครซื้อไม้แรกจัดเต็มนะ เขาก็คิดถึง worst case ก่อนเสมอไงเนี่ย ตรงเนี้ย risk management นะฮะ มีขายที่แอปแม่มาเก็ตนะครับ eBook พวกนี้นะ เปิดใจอ่านนะครับ พวกนี้ shorten learning curve ให้คุณนะ ดังนั้นนะครับ มือใหม่ทุกคนนะ อย่าได้ไปบอกใครว่าระบบนี้มันไม่ work หรอก เพราะว่ามันสะท้อนว่าคุณน่ะไม่เข้าใจว่าระบบเทรดมันทำงานยังไงนะฮะ สำคัญคือครับ คุณใช้ข้อมูลในการเทรดน้อยเกินไป และ สองคือ คุณคิดว่าการขาดทุนหรือดรอดาวนั้น มันสะท้อนว่าระบบนี้ไม่ work ไม่ใช่นะครับ ระบบเทรดนั้นต้องการ sample size มากกว่าร้อยฮะ ดังนั้นอย่าให้การขาดทุนมาบอกว่าระบบนี้ไม่ work เพราะว่าการขาดทุนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของระบบครับ ระบบเทรดที่ให้ความได้เปรียบนะ ต้องใช้ sample size ระดับร้อยครั้งขึ้นไป ยิ่งเทรดมากเท่าไหร่จำนวน sample size มากเท่าไหร่นั่นแหละครับ edge หรือความได้เปรียบจะเผยออกมาครับ ให้คุณได้เปรียบเอง Positive expectancy จึงเน้นย้ำว่าต้องการจำนวน sample size ที่มากพอ ดังนั้นนะครับ หยุดเลิกที่จะบอกใครว่าระบบนี้ไม่ work แต่กลับถามตัวเองว่า sample size ฉันมีมากแค่ไหน ถามตัวเองต่อไปว่า บอกตัวเองต่อไปว่านะว่าการขาดทุนหรือ drawdown นั้นไม่ได้บ่งบอกว่าระบบนี้ไม่ work นะฮะ หน้าที่คุณคือทำตามกฎทำต่อไป position size ให้ดีให้เป็นนะฮะ ผมมี eBook นะฮะ position sizing นะ ลองอ่านดูได้นะครับ ที่แอป May Market นะฮะเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ